ในวันเกิดในฐานะที่เราก็อยู่กันมา 43 ปีแล้ว ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้แม่ ไม่บ่นผัว ขอให้แม่ ไม่จับผิดผัว ไม่ค้นตังในรถผัว
Happy birthday to you
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ ที่มาวันนี้ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนา หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนมากแม้เป็นมีลูกหญิงให้เป็นคุณนาย มีลูกชายให้เป็นคุณพระ ถ้าอยากจะร่ำจะรวยก็ซื้อหวยกันนะจ๊ะ
ครับ หมูยอตะโยงนะ อย่าลืมนะ รีบสั่งนะครับ ตอนนี้นะครับต้องรีบสั่งเตือนซะก่อน ถ้าไม่รีบสั่ง เดี๋ยวเหลือนะบอกให้ เหลือเต็มเลย รีบสั่ง เบอร์โทรอยู่บน
ให้กันนะฮะ
นี่ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอาหมูยอตะพวงมาให้
โยงเถอะครับ โยงเถอะ
โยง
นี่คนก็ ไอ้อันนี้ผิดไปแล้วว่าน้าพวงเป็นผัวใครนะ
เป็นผัวแม่ ตอนนี้ข่าว ไปกันใหญ่เลย
ตกลงบอยลูกใครอ่ะ
เนี่ยบอยลูกใครเนี่ยสรุปว่าบอยลูกใครอ่ะดีครับอย่าไหว้แม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อย่าไหว้แม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะวันนี้เราได้เอาหมูยอตาโย่งมาให้ครอบครัวสินเจริญได้ทานกัน
หมูยอพี่โย่ง
โชว์เลยโชว์เลย
บอยนี่มีแบบเป็นแผ่น
อันนี้แบบเป็นแผ่น
แบบนี้ยังไงฮะ แบบนี้
อันนี้
บอยพี่ถามหน่อยดิ เราเอาแป้งมาปุ๊บแล้วทำไง
อ๋ออันนี้บอยบอกเลยนะฮะไม่ผสมเลยนะครับ
ไม่ผสมแป้งเลยเหรอ
ไม่ผสมหมูเลยฮะ
แป้งล้วน
ขอบคุณมากพี่ ถ้าไม่โยนมาผมไม่ได้นะ
อันนี้ดั้งเดิมแต่ว่าขายที่หลัง
นี่พี่ปอมา
ปอกับบอยแบบกลมเนี่ยใช้ทอด
แบบกลมใช้ทอด
ทอดเลยนะฮะ
อันนี้แนะนำถ้าเป็นแบบยำเอาไปยำเอาไปลวกจิ้ม ใช้แบบแท่ง
นี่แบบยำแบบลวกจิ้มใช้แบบแท่ง
เป็นยังไงวะเป็นยังไง
วะ
อันนี้แบบ
นี่แบบนี้
แบบอร่อย
อ๋อไม่ใช่
แบบหนังเนื้อแบบหนังอย่างเดียว
ฝากหมูยอตาโย่งไว้ด้วย แล้วก็ฝากเพจใครที่ชอบทานหมูยอนะครับ เข้าไปที่เพจหมูยอตาโย่งได้นะฮะรับรองตอนนี้มีของแถมของสมน้ำหน้าคุณเพียบ
สมมนาหมูยอตาโย่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าแข็งนานหรอก
เฮ้ย เนี่ยเล่นอย่างนี้เดี๋ยวป๋าเครื่องนะมาแข็งนานอะไรนะขอบคุณมากครับฝากหมูยอตาโย่งไปด้วยนะฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวทานเลย
เดือน 12น้ำนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยกระทง กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วลำวงคนบุญจะส่งให้เราสุขใจ
หนึ่ง สอง สาม
แกก็ยังจำเนื้อเพลงได้เนาะเพลงเก่า
ปกติอะไร
ไม่รู้จำได้ จำแม่นว่ะ สบู่บายดีนะครับตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นแรงๆเลยรีบสั่งตอนนี้จากราคาปกติ 480 ตอนนี้ สั่งตอนนี้ได้ในราคา 250 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เซตหนึ่งจะมีอย่างนี้4 แบบ 4 กลิ่น 4 สูตรนะ จะลองตรงนี้ลูกตรงนี้ช่วยกันเอาหนูใส่เลยใส่ให้ถูกนะ เอาทำเรื่องเหรอ รีบสั่งนะครับ add ไลน์มาเลย add ไลน์มาเลยแล้วคุยในนั้นได้มีรายละเอียดเดี๋ยวจะได้คุยรายละเอียดกัน โอ้แรงๆเลยถ้ากองเล็กมันหมดหนูแป้วกองไม่ไปในห้องอ่ะ มันไม่พอหรอกลูกเนี่ยเยอะแยะ
กองอยู่ห้องไหน
โคเอ๋ยโควิดมันกลับมาติดคนไทย กังวลกันวุ่นวาย เพราะพิษภัยของไอ้โควิด เราติดหรือยัง หรือยังไม่ได้ติด ค่ำเช้าเฝ้าคิด เราติดโควิดหรือยัง คนกับคนอยู่ปะปนกันไป ไม่รู้ใครเป็นใคร จะรู้ได้ไงใครติดกันมั่ง ใส่แมสล้างมือก็ถือว่าช่วยระวัง กินร้อนใช้ช้อนกลาง เว้นระยะห่างระวังดีๆ สู้นะคนไทยเราจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาล ดูแลกันเป็นอย่างดี ส่งกำลังใจให้หมอพยาบาลทุกท่านทุกที่ สู้กับโควิดคราวนี้ขอให้โชคดีขอให้มีชัย นายโย่งส่งกำลังใจ อยากให้คนไทยปลอดภัยทุกคน ปี 63 19 ธันวา ได้ยินข่าวมาพาให้สับสน ไอ้โควิดมันกลับมาติดผู้คน มหาชัยโดนไป 500 กว่าราย มันไปแล้วมันไม่ไปรับ มันดันกลับมาติดคนใหม่ เป็นห่วงพวกเราชาวมหาชัย และคนไทยก็ช่วยระไว้ระวัง ปฏิบัติตามที่เคยกล่าว ลืมกันหรือยังเล่า ลืมหรือยังล้างมือ กินร้อน ใช้ช้อนกลางเว้นระยะห่าง เราจะปลอดภัย จะไปไหนขึ้นใต้ลงเหนือ ลงรถขึ้นเรือสวมหน้ากากไว้ ให้รอดพ้นโควิดโดยไว ด้วยความห่วงใยคนไทยทุกคน